คุณเคยผ่านบ้านร้างกลางป่าในตอนกลางคืนไหมครับ คุณเคยรู้สึกเหมือนมีบางอย่างมองคุณอยู่ แม้คุณจะอยู่คนเดียว เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริงของพี่ธงและพี่นิด สองสามีภรรยาที่ทำงานกะดึกในโรงงานแห่งหนึ่ง ทุกคืนพวกเขาจะขี่รถกลับบ้านตอนเที่ยงคืนผ่านถนนสายเดิม แต่คืนวันจันทร์ ถนนที่พวกเขาใช้ทุกวันถูกปิดซ่อมกลางทาง พวกเขาจึงเปลี่ยนไปใช้เส้นทางใหม่ เส้นทางที่ไม่มีบ้านคน มีแต่ป่ารกและบ้านร้างหลังใหญ่ บ้านไม้สองชั้นเก่าๆ หน้าต่างแง้มค้าง เถาวัลย์พันเต็มตัวบ้าน มีเสาไฟถนนอยู่ห่างๆ สว่างสลัวพอให้เห็นเงาดำของบ้าน คืนนั้นพี่ธงขี่รถเงียบๆ พี่นิดซ้อนท้ายไม่พูดอะไร แต่เมื่อผ่านหน้าบ้านร้าง พี่นิดรู้สึกเย็นวาบจากต้นคอไล่ลงหลัง เหมือนมีใครมองตามเธอจากในบ้าน คืนที่สอง เสียงเดินดังมาจากป่าข้างทาง แครก แครก พี่นิดเหลียวมอง เธอเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ข้างต้นไม้ แต่พอขับเลย เงานั้นก็หายไป คืนที่สาม เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นจากข้างหลัง <laughs> พี่นิดร้องเสียงหลง ธงหยุดรถ แต่เมื่อหันกลับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย คืนที่สี่ กลิ่นเหม็นเน่าลอยตามลมมา เหมือนซากอะไรบางอย่างที่ตายมานาน พี่นิดได้ยินเสียงกระซิบข้างหู หนู อยู่กับแม่ก่อนสิ เธอกรีดร้องทั้งน้ำตา และแล้วก็มาถึงคืนวันศุกร์ ฝนตั้งเค้า แสงไฟถนนเริ่มกระพริบ ฟึบ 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 แล้วก็ดับ ในกระจกมองข้าง พวกเขาเห็นผู้หญิงผมยาว ใบหน้าเละเลือน เธอกำลังวิ่งตามรถ ไม่มีเสียงฝีเท้า มีแต่รอยยิ้มบิดเบี้ยวที่จ้องมาไม่กระพริบ ธงเร็วขึ้น เร็วขึ้น พี่ธงเร่งเครื่องสุดแรง แต่เธอก็ยังวิ่งตามมาได้ แล้วเธอก็กระโดดขึ้นมาเกาะเบาะหลัง เหมือนกำลังนั่งซ้อนอยู่หลังพินิจเมื่อถึงโค้ง ไฟถนนเริ่มกลับมา หันกลับไปดูอีกที ไม่มีใคร ทั้งสองรีบไปทำบุญในวันถัดมา หลวงพ่อบอกว่า หินสาวเจ้าของบ้านเคยถูกสามีทิ้งและผูกคอตายพร้อมลูกในท้อง และตั้งแต่นั้นมา เธอไม่เคยปล่อยคู่สามีภรรยาที่ผ่านทางนั้นตอนดึกเลย พี่ธงกับพี่นิดไม่เคยใช้เส้นทางนั้นอีก แม้จะต้องอ้อมไกลเท่าไหร่ก็ยอม คุณล่ะ ถ้าวันหนึ่งขี่รถผ่านบ้านร้างกลางป่า แล้วมีเงาวิ่งตามหลังคุณมา คุณจะกล้าเหลียวกลับไปมองหรือเปล่า โปรดติดตามตอนต่อไป